สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็มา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 ดูดวงกับน้ำมูประจำวันกันนะครับ มามาหายหายช่วงนี้ <laughs> นะวันไหนมาก็ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ในคลิปประจำวันนี้นะครับ ไม่เกิน สาม นาทีนะครับ ก็ดูว่าวันนี้พี่ไพ่มีอะไรจะคุยกับเราครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น หรือมีข้อแนะนำอะไรนะครับ อ่ะวันนี้ขึ้นเอื้อเฟื้อมาแล้วนะครับเออใบแรกมานี่ก็ถือว่าเพื่อนๆน่าจะ ไปร่วมบุญกันมาหรือเปล่า ช่วงนี้เป็นบุญกฐินนะครับ มีการทำโรงทานนะครับ มีการ ไปแจกอของแจกอาหารการกินนะครับ ในงานกฐินเนาะเออหลายท่านเนี่ยไปนะในต่างจังหวัดเนี่ย นะจะจะเรียกว่าคลึกคลื้นกันนะครับอืม นี่เห็นไหมมันจะมีเกิดความสัมพันธ์นะครับ เกิดเกิดแบบความรู้สึกดีๆ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ในการให้บุญให้ทานนะครับ อ่าปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งอะเนาะเออ เรียกว่า วัดในต่างจังหวัดมีเยอะครับโอ้โหสนุกสนานรอบกันไปหมดเลยนะครับ ในการทำโรงทานในการ อ่าเห็น คนที่มารับแล้วได้กินได้อร่อยได้อิ่มนะครับ เราก็พลอย ใจฟูไปด้วยเนาะ ช่วงนี้ดีช่วงนี้ดี อ่ะแต่ว่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอขยายก่อนแล้วกัน <laughs> ขึ้นขึ้นไพ่ทรยศมานี่ ต้องบอกว่า ในวันนี้เหตุการณ์มันอาจจะ มีขุ่นข้องหมองใจก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครลงไปสัมผัสจริงๆเนี่ย มันอาจจะมีการเรียกว่า หลายท่านก็ก็แสดง ไม่สวยนะครับ คือหมายถึงว่า จะเอาจะเอาจะเอาอะนะ ถ้าเพื่อนๆมาอยู่ในงานกฐินก็จะเห็นนะครับ ใบนี้อาจจะหมายความว่าอย่างนั้น เราอาจจะเสียความรู้สึกในตรงนี้ แต่อย่าไปคิดมากครับนะครับ อย่าไปคิดมาก เพราะว่า เรามาให้ทานให้บุญอยู่แล้วครับใครจะทำปฏิกิริยา ใครจะทำกิริยาไม่งามไม่สวย เขาเรื่องของเขาครับใจเราเป็นบุญเป็นกุศลใช้ได้นะครับเอื้อเฟื้อตั้งแต่ใบแรกแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้เกิดความอิ่มอกอิ่มใจเกิด บุญในใจนะ ใครจะเป็นยังไงปล่อยเข้าไปครับ มันเป็นธรรมชาติเนาะอืม อ่า แล้วก็ หลายท่านวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยแหละ <laughs> การทำโรงทานนะ ไหนจะตื่นมาทำ อาหารการกินนะ ไหนจะมา ตั้งโรงทานแล้วแจกทานอีกนะครับ เพราะงั้นก็เรียกว่าพักผ่อนกันให้เต็มที่ครับนะอิ่มบุญแล้วร่างกายก็ต้อง ดีไปด้วยเนาะโชคดีครับ